เดินทางอุ่นใจปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง ทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The Power of Possibilities King Power ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านทางช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ เดินทางอุ่นใจปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง จากธุรกิจที่พักที่ตั้งใจไว้ให้ผู้คนได้เข้ามาพักผ่อนหย่อนใจ สู่การเป็นที่พักที่เปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้การทำเกษตรอินทรีย์ควบคู่กันไปด้วย ศูนย์แห่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร และทำไมถึงมีจำนวนฐานมากถึง 12 ฐานเลยล่ะครับ คุณเมย์
เริ่มแรกอะค่ะที่เราต้องการที่จะลดรายจ่ายในครัวเรือนเพื่อที่จะพยุงธุรกิจเราก่อนนะคะ เราเอาวัตถุดิบต่างๆเนี่ยไปกินไปใช้ไปอยู่เสร็จแล้วก็คือเอาไปทำเรื่องของเมนูอาหารให้ลูกค้าทานมันเกิดจากตรงนั้นแหละค่ะคือพอลูกค้าทานแล้วเขาเกิดความไว้วางใจเขาอยากจะมาเห็นกระบวนการปลูกของเรานะคะเราก็เลยมีการพาลงมาที่แปลงปลูกนะคะมีการสอนนะคะเป็นคอร์สเล็กๆนะคะมีการเปิดสอนแล้วก็ให้ทุกๆคนเนี่ยที่สนใจเนี่ยเข้ามาเรียนรู้พร้อมกับมีการทำกิจกรรมเล็กๆในการเสริมสร้างความเรียนรู้เมื่อเขาได้รับความเรียนรู้ตรงนี้ได้องค์ความรู้ตรงนี้ไปแล้วเนี่ยเขากลับไปใช้ที่บ้านได้ ถึงแม้ว่าจะใช้ได้ประมาณสัก 10% 20% เราก็มีความสุขแล้วนะคะแต่ว่ามันก็จะเกิด เหมือนกับแรงกระเพื่อมขึ้นเยอะเยอะขึ้นนะคะแรงกระเพื่อมเนี่ยมันเกิดจากลูกค้าที่เคยเข้ามามีการบอกต่อ ว่าที่นี่เนี่ยนอกจากจะมีที่พัก มีกิจกรรมเรื่องของการเล่นน้ำเพราะเราอยู่ติดแม่น้ำเพชรบุรีใช่ไหมคะมีห้องอาหารที่เสิร์ฟอาหารที่เป็นออร์แกนิกที่ดีต่อสุขภาพตรงนี้ค่ะมันก็เลยกลายเป็นจุดดึงดูดให้ทุกคนเข้ามาพร้อมกับมาเรียนรู้เรื่องกระบวนการทำหลังจากนั้นเนี่ยพอเรามองว่ามีลูกค้าหลายคนมากเลยที่สนใจเรื่องของกระบวนการปลูกพืชอินทรีย์ เราก็เลยลองที่จะเปิดคอร์สเล็กๆในการเรียนรู้รวมทั้งรับ กลุ่มที่เป็นกลุ่ม ที่ต้องการศึกษาดูงานโดยตรงจากทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเข้ามานะคะเพื่อเข้ามาเรียนรู้ตามฐานการเรียนรู้ที่เรามีซึ่งหลักๆในช่วงแรกเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการปลูกพืชแล้วก็บำรุงดินจะใช้เรื่องของการ สอนการทำน้ำหมัก สมุนไพรต่างๆเพื่อไล่แมลงสอนการทำน้ำหมักจุลินทรีย์เพื่อบำรุงพืชสอนการทำปุ๋ยแห้งก็คือปุ๋ยหมักนะคะเอาไว้ปรับปรุงดินนะคะทีนี้พอมันเริ่มจากจุดนั้นนะคะคนก็เริ่มสนใจมากขึ้น ก็เริ่มมีการ ให้เหมือนกับว่าให้ไอเดียเราไปเรื่อยๆว่า ถ้ามีฐานที่เรียนรู้เรื่องแบบนี้ก็น่าจะดีนะเรียนรู้เรื่องของการปลูก อย่างเดียวไม่น่าพออาจจะมีเรื่องของการ เขาเรียกว่าการปรุงนะคะพอปลูกเสร็จก็ต้องไปถึงการปรุงก็จะเป็นเรื่องของการแปรรูปและการทำอาหารแปรรูปขึ้นมาเช่นกล้วยตากนะคะน้ำหมักคอมบูชานะคะน้ำไซรัปจากผลไม้ที่เราผลิตได้พวกนี้มันก็จะตามมาเรื่อยๆมันก็เลยขยายองค์ความรู้กว้างขึ้นเรื่อยๆตามความต้องการของลูกค้าหรือตามความต้องการของคนทั่วไปที่เขามีความสนใจ เรามีถึง12ฐานการเรียนรู้ในการที่จะเข้ามาเรียนรู้ได้แต่ว่า ลูกค้าเข้ามาเนี่ยก็ต้องเข้าใจว่า12ฐานการเรียนรู้เนี่ยเป็น12ฐานการเรียนรู้ที่เรามีความถนัดมันก็จะมีเลเวลของความถนัดถนัดมากสุดถนัดปานกลางถนัดน้อยสุดนะคะแล้วก็จะมีการแบ่งทรัพยากรคนที่เป็นครูพาทำลงไปตามฐานต่างๆเพื่อที่จะให้ความรู้กับคนที่เข้ามา
ในฐานะที่เราเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนภาคเกษตรเพชรบุรีแบบเกษตรอินทรีย์ในอนาคตที่จะถึงนี้ครับเราอยากเห็นเมืองเพชรบุรีเป็นอย่างไรครับผม
เมืองเพชรเนี่ยแทบจะเรียกว่าเป็นเมืองที่ผลิตอาหารปลอดภัยได้ด้วยซ้ำไปนะคะคือเป็นอันดับต้นๆเลยแต่ก็อาจจะมีความน้อยใจอยู่บ้างเพราะว่าเนื่องจากเมืองเพชรเนี่ยมันติดกับจังหวัดอื่นที่มีแหล่งท่องเที่ยวที่ค่อนข้างที่มีศักยภาพสูงนะคะไม่ว่าจะเป็น ประจวบคีรีขันธ์ที่มีหัวหินใช่ไหมคะรวมไปถึง พื้นที่อื่นๆที่ใกล้เคียงเนี่ยที่มีศักยภาพในการท่องเที่ยวเมืองเพชรเลยกลายถูกว่าเป็นเมืองรองหรือเป็นเมืองที่เป็นเมืองทางผ่านแต่จริงๆแล้วอยากให้มองอย่างนี้ค่ะว่า ในมุมมองของการเป็นเมืองทางผ่านเนี่ยก็อยากให้เข้ามาสัมผัสว่าเป็นทางผ่านที่มีศักยภาพ ที่สามารถ เป็น ความโดดเด่นอันดับต้นๆได้เช่นกันยกตัวอย่างก็คือเรื่องของอาหารนี่แหละที่เราผลิตอย่างตัวเราเองเนี่ยสวนเราที่ผลิตเนี่ยเป็นพืชผักอินทรีย์เนี่ยเราการันตีได้เลยว่าถ้าในเครือข่ายเราเนี่ยค่ะเราสามารถผลิตพืชผักอินทรีย์ที่สามารถป้อนให้กับคนที่อยู่ ในจังหวัดได้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นจำนวนได้มากแล้วก็ไม่เรียกว่าไม่ขาดแคลนเลยด้วยซ้ำไปเนื่องจากทรัพยากรน้ำทรัพยากรดินของเรามันมีครบทุกอย่างแหล่งท่องเที่ยวจริงๆเราก็มีในเชิงธรรมชาติเราก็เด่นอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยากจะให้หลายๆคนน่ะมองตรงที่ว่าโอเคถ้ายังมองว่ามันเป็นเมืองรอง เราก็ไม่เป็นไรเนี่ยเมืองรองก็เมืองรองแต่เมืองรองของเราก็มีความเด่นในความเป็นรองเพราะฉะนั้นเราก็ดึงความเด่นจุดเนี้ยขึ้นมานะคะ ยกตัวอย่างเนี่ยของเราเองเนี่ยในเรื่องของอาหารเนี่ย เราพยายามที่จะผลักดันอาหารของเราให้ได้รับมาตรฐานในครัวของเราเองเนี่ยนอกจากว่าเวลาที่เราผลิตพืชในต้นทางเราที่ได้มาตรฐานต่างๆมาทั้งภาครัฐและเอกชนแล้วเนี่ย ในขั้นตอนของการปรุงเอาไปปรุงเนี่ยมันก็จะมีมาตรฐานของมัน ก็คือกระทรวงสาธารณสุขก็เข้ามาเรื่องของการให้มาตรฐาน Q Restaurant หรือว่า Q Premium ซึ่งของเราเนี่ยได้มาตรฐานในระดับ Q Premium ที่สามารถการันตีได้เลยว่าปลอดภัยจริงๆนะคะ แล้วก็มีคุณค่ารวมทั้งความเป็น Q Premium ของเราเนี่ยมันรวมไปถึงเรื่องของการเข้ามาสัมผัสได้จริงในพื้นที่ที่ปลูกจริงๆได้เนี่ยมันก็คือคุณค่าที่นักท่องเที่ยวไปมาหรือว่าใครที่ผ่านไปผ่านมาสามารถเข้ามาสัมผัส เข้ามาเก็บเกี่ยวประสบการณ์หรือความรู้ตรงนี้ได้ ถ้าพูดถึง ความกล้าในแบบของตัวเองนะคะ มองว่าตัวเองมีความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆนะคะ โดยที่ไม่ยึดติดสิ่งที่ดำเนินมาแบบเก่านะคะเพราะว่าตัวเราเองเนี่ยเรามองแล้วว่าถ้าเกิดเราใช้ชีวิตโดยที่ดำเนินชีวิตแบบเดิมๆไปเนี่ยค่ะหนึ่งเลยคือถ้าเกิดเราทำแบบเดิมผลลัพธ์ก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นความกล้าในการเปลี่ยนแปลงมันคือการพัฒนาตัวเองไปข้างหน้าต่อไปค่ะ จะเป็นถังที่เราจะใส่พวกน้ำหมักจุลินทรีย์ต่างๆ ที่เราหมักได้สำเร็จแล้วพร้อมใช้แล้วนะคะ ในระยะเวลาที่เหมาะสม